ช้านะ ไปจะมาบ่ายสองนัดบ่ายโมงใช่ไหม
ใช่
นัดบ่ายโมงมาบ่ายสอง ที่เป็นนักกีฬาก็ต้องมีวินัยบ้างนี่นะที่รอตั้งนานมายังไม่รู้ เป็นทหารนะเปล่า เป็นนักกีฬาเลยนะไม่มีวินัย
เออ เออ เออเขา
เออ
เขาอยู่ข้างหลัง
อ๋อเขาเข้าใจเมื่อเช้าเขาตีรถมาไงมาจากสุรินทร์ใช่ไหมอ๋อเข้าใจแหละคนเรามันต้องนอนให้ครบแปดชั่วโมงแล้วพี่ กินน้ำกินท่าเหรอพี่กินน้ำกินท่าเหรอพี่
เราต้องมีความพยายาม
กินน้ำกินท่าเหรอพี่
ถึงเราจะ รู้ว่ามาช้าแต่เราก็ต้องมาให้ได้
เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยไหมพี่
มันต้องมาให้ได้เพราะว่าเรารู้ว่าเราไม่อยากบอกว่าอุปสรรคอุปสรรคก็มีอะไรมั่งเราก็
กินน้ำไหมพี่กินน้ำไหมพี่ กินน้ำพี่
ต้องมาให้ได้ เออ
นอนครบแปดชั่วโมงแล้วพี่ ครบไหม
เราไม่ครบหรอกแต่ว่างานเรามาเราก็ต้องแบบต้องรีบให้ทันงานของเราอะเราต้องมีความรับผิดชอบเรามีความรับผิดชอบ
ดีแล้วพี่ดีแล้วดีแล้วใช่พี่ใช่ใช่ใช่ผมเข้าใจพี่เข้าใจพี่
มีความรับผิดชอบอยู่แล้ว
ใช่เป็นนักกีฬาต้องนอนให้พอต้องพักผ่อนให้เพียงพอฮะ เข้าใจได้พี่เข้าใจได้ ไปพี่